ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหมอจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูในลุคสายฝอแซ่บๆนะคะ โดยจะใช้เครื่องสำอางแบรนด์นี้เลยค่ะแท้ซุปเปอร์มัมนั่นเองนะคะ คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสนใจกันนะคะ เพราะว่าหมอก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ ชอบแบรนด์นี้มากเพราะว่าเป็นแบรนด์ไทยราคาเข้าถึงได้นะคะ ไม่แพงจนเกินไปแล้วก็สินค้ามีให้เลือกหลากหลายนะคะ แล้วก็คุณภาพเนี่ยดีมากๆหลายตัวมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยจะหยิบมาแต่งให้ดูนะคะ แล้วก็รีวิวไปด้วยเลยค่ะในตัว ก็ถ้าใครพร้อมแล้วไปชมกันเลย นี้นะคะมอสหน้าสดลงไปแค่ครีมบำรุงนะคะ จะมาเริ่มกันที่รองพื้นเลยค่ะทะแดตัวนี้นะคะเป็น concealer palette จาก Supermom นั่นเองนะคะ ข้างในเนี่ยเป็น 6 หลุม pan ใหญ่เริ่มมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบโอ้ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดนะคะ มอสเนี่ยคิดว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากไปเริ่มรับฟรีแลนซ์นะคะ แต่งหน้าให้คนอื่น แต่ว่าไม่อยากซื้อรองพื้นแบบว่าทุกเฉดสีบนโลกนะคะ ก็สามารถซื้อเจ้า palette อันนี้นะคะไป mix กันได้ คือใช้ได้ทั้งคอนซีลเลอร์แล้วก็ <coughs> ใช้เป็นรองพื้นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้มอสจะใช้เจ้าตัวนี้แหละ สีอ่อนสุดตรงนี้นะคะ ขูดขึ้นมานะคะ warm cream นิดนึงเสร็จแล้วก็จะลงไปบริเวณ high point บนใบหน้าค่ะ ทริงเสร็จแล้วนะคะมอจะใช้สีนี้ผสมกับสีอ่อนสุดนะคะ ลงบริเวณที่เหลืออีกนะคะ นิดนิดหน่อยๆนะคะ เพื่อเป็นแบบว่าเหมือนแบบว่าสีรองพื้นของเรา เชื่อมระหว่างสองสีนั่นเองค่ะ พอได้หน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ฟองน้ำรูปไข่นะคะ ชุบน้ำแล้วก็กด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 ให้เข้าที่เลยค่ะ ฟืบได้หน้าแน่นๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาเซตกันด้วยแป้งฝุ่นนะคะทะเลซุปเปอร์มัมเขาออกแป้งฝุ่นมานะคะ ชื่อของเขาคือ Silky Finish Loose Powder นะคะมอใช้เป็นเบอร์ 2 นะ ข้างในนะคะก็จะเป็น สีหลุมสีช่องแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสีที่ผสมออกมากันแล้วนะคะ จะทำให้หน้าดูนวลเนียนแล้วก็แบบว่าดู glow นะคะ แล้วก็แบบเหมือนว่าช่วย correct ไปในตัวเลยนะจริงจริงจริง กดทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วหมอก็จะใช้แป้งอันเดียวกันนี่แหละเบคด้วยนะคะ ถ้าแบบว่าดูใกล้ๆนะคะ ตัวแป้งเขาจะมีแบบว่า shimmer เล็กๆละเอียดผสมอยู่เบาๆนะคะ เราจะเอาแป้งนะคะกองไว้บริเวณแบบว่า high point นะคะเพื่อเป็นการเบสนั่นเองนะคะคิ้วมาแล้ว ตาก็มาแล้วหนึ่งข้างค่ะ อุ้ยเผ็ดมากๆค่ะก็ใช้ของซูเปอร์มัมล้วนอย่างเดียวเลยนะคะเขาออก Eyeshadow Palette ที่น่าเล่นมากๆอันนี้มอสพูดเลยว่ามอสชอบมากนะคะออกมาด้วยกันถึง3สีด้วยกันนะคะ3 palette แท้แท้หน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะอันนี้เนี่ยชื่อว่า Super Mom Bellissima นะคะข้างในเนี่ยเป็น Eyeshadow 15 สีแล้ว pigment แน่นมากๆสีสวยเนาะนี่ก็จะเป็นแบบว่า smoky smoky นะคะก็ถ้าปิดตรงนี้นะคะก็จะเห็นได้ถึงความแบบว่าเป็น neutral ใช้ได้จริงนะคะแล้วก็มีสีแซ่บๆให้เล่นในวันที่แบบว่าอยากเผ็ดขึ้นมานะคะก็ผสมทั้ง shimmer แล้วก็สี matte นะคะใช้ได้จริงแน่นอนนะคะอันนี้ Bellissima เบอร์ 2ก็จะมีความแบบว่า matte ทั้งสิ้นนะคะเป็น matte หมดเลยแล้วก็เป็นสีที่แบบว่า จืบ neutral อีกแล้วใช้ได้จริงก็มีแบบว่าถ้าสมมติว่าใครอยากแซ่บก็แบบป้าง ปันเย็นมาถึงอันที่3นะคะเป็นอันที่มอใช้อยู่แล้วก็ชอบที่สุดนะคะ1 2 3 ทึง ชอบจริงๆนะคะก็เป็น warm tone อย่างชัดเจนนะคะก็มีสีแบบว่าสนุกสนุกให้เลือกเล่นตรงนี้นะคะแล้วก็ mix ระหว่างสีวาวแล้วก็สีด้านได้อย่างลงตัวมากๆตรงเนี้ยสีเนี้ยเหมือน matte blue brown อะทุกคนคือเป็นสีที่แบบว่า dimension หนึ่งก็จะเป็นน้ำตาลอันนึงก็จะเป็นเขียวฟ้าอะไรไม่รู้นะคะดูดีมากๆก็เดี๋ยวจะเอามาแต่งให้ดูในวาระอื่นๆดูดิดูดิดีงามมากนะคะแล้ววันนี้เราจะใช้สีนี้กัน อู้ สวยสีแรกนะคะมันก็จะใช้อันนี้นะคะ เซตตาให้มันแบบว่า ไม่เปียกก่อนนี่นะ เสร็จแล้วนะคะมาต่อด้วยสีนี้นะ คัดเบ้าแบบว่า blown out ขึ้นไปเลยค่ะ สังเกตถึงความแบบว่ากลมๆแล้วก็วิ่งหางออกเบาๆปกติเบ้าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าลุคนี้นะคะมอจะแบบว่าเอาขึ้นไปอีกนะคะเป็นลุคแบบว่าระเบิดตาตุ่ม เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ขยับไปสีนี้นะคะเป็นน้ำตาลอมแดงเข้มขึ้นอีกนะคะ ละมอนะคะจะใช้แปรงรุ่น Mermaid ของ Supermom นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้คือแบบว่ากระเป๋ามันเลิศมากนะข้างในก็จะมีเซตแปรงอยู่นะคะอันนี้เนี่ยใช้ในการแพ็คสีลงไปให้ได้สีแบบว่าแน่นๆนะคะใช้กับสีนี้เลย แพ็คลงไปตรงหางนะคะอย่าเพิ่งห่วงเรื่อง blend นะคะเดี๋ยวเราจะ blend กันทีหลัง ฟึบได้มาอย่างนี้นะคะแล้วก็ blend ให้เข้ากัน สีสุดท้ายของเปลือกตาบนนะคะหมอจะใช้นิ้วมือกับสีนี้นะคะแล้วก็ ลงไปบริเวณนี้เลยค่ะเบาๆพอ ตาล่างนะคะหมอจะใช้สีนี้นะคะลงหัวตาเล็กๆ เสร็จแล้วนะคะใช้สีเข้มนะคะลงตั้งแต่หางตานะคะแล้วก็ไล่สีเข้ามาเลยค่ะ ฟึบสำหรับ fall out นะคะแล้วก็ปัดมันออกไปเลย แล้วมาติดขนตากันนะคะวันนี้จะใช้เป็นของซุปเปอร์มัมอีกนะคะก็จะใช้เบอร์นี่เลยนะคะ301เบอร์โปรดของใครหลายๆคนเลยนะคะติดซ้อนกับนี่นะคะ303ตัดครึ่งมาซ้อนตรงหางนะคะก็จะได้ตาแบบ นี้เลย ติดขนตาเสร็จก็เป็นประมาณนี้นะคะยังไม่จบค่ะเราสามารถสวยได้กว่านี้อีกนะคะก็เลยต้องมาต่อที่ palette นี้ทะเล กรีดกราดมากๆนะคะเป็น highlighting palette นั่นเองนะคะข้างในก็เป็น เฮ้ย6สี glow glow แบบนี้เลยนะคะหมอก็จะมาใช้2สีนี้นะคะชมพูกับชมพูสว่างๆอันนี้นะคะในการลงไปที่หัวตาค่ะ ปังมากๆนะคะก็จะมาใช้สีสว่างสุดตรงนี้นะคะตึ๊ดๆผสมกับสี นี้นิดนึงนะคะแล้วก็ลงไปที่ใต้โหนกคิ้วนะคะเพื่อความแบบว่า ดูเซ็กซี่หน้าตาแบบว่า ดูมีคำถามอยู่ตลอดเวลา ก่อนลงไฮไลท์นะคะหมอก็จะฉีด setting spray นิดนึงค่ะ ให้ดูความพุ่งของใบหน้านะคะโอเคเสร็จแล้วนะคะมอสอยากใช้สีนี้ชิงชิงชิงในการลงเป็น bronzer ไปด้วยเบาๆ เสร็จแล้วจะใช้ palette นี้นะคะในการ contour ดั้งที่แท้จริงนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ปัดแก้มด้วยสีนมนมแบบนี้นะคะเบาๆพอ อันนี้คือเบอร์ 02 Tiger Lily ค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะนี่เลยค่ะทะเลสีปากนั่นเองนะคะก็ลิปสติกเนี่ยซูเปอร์มัมเขามีให้เลือกหลาย texture มากนะคะไม่ว่าจะเป็น liquid matte นะคะ gloss เลยก็มีนะคะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าสีชัดจริงๆนะคะแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปด้วยนะคะรุ่นนี้คือรุ่น Ultra Rich นะคะ Color Lipstick นั่นเองอันนี้เป็นสี SM27 Black Forest นะคะก็เป็นสีที่แบบว่าสายฝอสุดๆมากๆ เป็นอะไรที่แซ่บมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบลุคนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มอสซี่ด้วยนะคะ อยากดูลุคไหนอีกนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยด้านล่างค่ะ ส่วนใครที่สนใจเครื่องสำอางจากซูเปอร์มัมนะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน Line Facebook IG เลยนะคะ ก็ที่ Supermom Thailand เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ